เห็ดปวกเนาะ ใส่หยังครับขั้นตอนต่อไป ผักมะระขี้นก ผักไส่ บางบ้านเอิ้นผักสะไล บ้านผมเอิ้นผักสะไล
ผักสะไล ใบมะระ
ใบมะระขี้นก มันก็คักแล้วครับ ตามไปดู ตามไปดู โอ้ย อยากมืดจักหน่อย อ่ะ ลงเลยครับผม เลี้ยวบ่เห็น เอาลงไปเลย ใส่โดนบ่ จักนาที
โอ้ย นับ 1 ถึง 10
โอ้ มันสุกให้เพิ่น 15 ใช่ไหมต่อ <laughs> 1 ถึง 15 ครับผมพี่น้อง รับรองสุก
ได้แล้วค่ะ แค่นี้
โอ้ย อันยกลงมาใส่มันลวก
แค่นี้ก็พอแล้ว
มันสิขมโพดเนาะ
แม่น
โอเค คักเลยครับ
ความขมมันจะออกเยอะ มันจะไม่อร่อย
สุดยอดเลย เอามา มา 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 รายการเลย รายการ เออ มาหม่องแจ้งๆ นะ พี่ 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 โอ้ โอ้ เห็นน่ากินยามค่ำพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ ขอโทษ ขออภัย เออ เอาแจ้งอยู่บัดนี้ ครับผม โอ้ แล้วล่ะ แกงเห็ดต่อไปก็สิเป็นเมนูเด็ดของเรานะครับ ต้มปลาทราย เมนูต่อไปของเราคือต้มปลาทราย ต้มเบิดเลยล่ะ หรือจะเอาไว้บ่ เอาไว้หยังซะ
มันก็เหลือตอนเดียว
มันเหลือชิ้นเดียวนี่ เอา หรือเอาไว้อีกเป็นคู่กัน
มันก็ใหญ่เลยล่ะ
ชิ้นใหญ่โพด เออ เอาไว้เป็นคู่กันซะ เอาไว้ต้มอีกเที่ยวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา ได้หม้อใหญ่ๆ เต็มๆ ถ้วยเดียวครับผม ปลาทราย อันดับแรกก็ตั้งน้ำหม้อให้มันอันนั้นก็ โอ้ น้ำอยากหลายโพดได้นี่ค่อยว่า
ละดอกเพื่อมันแห้ง
บ่ โอ้ ของคืออยากเป็นลายๆ วะ
มันถืกอายหม้อ
เนี่ย เครื่องเทศพร้อมครับผม ปลาทรายเนี่ยครับ ลักษณะคล้ายๆ ปลาบึกพี่น้องเอ้ย
เอาตะไคร้เลย
ตอนนี้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ เมื่อหม้อเดือดแล้วก็ใส่ลงไป ต้มแบบทั่วไปนี่แหละครับไอ้น้อง อ่ะ ตะไคร้ก็มาถึงแล้วตอนนี้ ทุบทุบทุบ ให้กลิ่นหอมมันออก ต้มพี่น้องต้ม หัวมันเดียวซะ เอาตะไคร้เนาะ อันนี้ลำต้นมันบ่
ลำต้นมันนะ ไม่ได้เอาใบมัน
เดี๋ยวเอาใบเอาลำต้นละ เดือดแล้วเอาปลาลง สุดยอดเลย
ปรุงก่อนไหม
ไม่ต้องปรุง ให้น้ำมันแห้งก่อนค่อยปรุง มันเปลืองเครื่องเทศ ปรุงตอนน้ำหลายๆ เอามาลงปุ๊บเดียวเลยนะ โอ้ยนะครับ โตบักใหญ่หนึ่งครับ ว่าแม่น ผมนึกว่าปลาสวายนะครับ แต่ตาต่ำๆ คือปลาบึก เจ้าของพื้นที่เพิ่นแถวนั้นเพิ่นว่าปลาทราย เพิ่นว่าปลาทรายหนองหานนะพี่น้อง ต้มแล้วก็บ่ต้องตองมัน เดี๋ยวค่อยมาปรุงทีหลังครับไอ้น้อง ครับผม พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาเอาเคล็ดลับในการต้มปลาแซ่บของเรานะครับ แบบบ้านๆ แล้วก็บ้านๆ อีหลีครับ ก็คือยอดบักขามอ่อนนี่เอง <laughs> แน่นอนนะครับพี่น้อง มันสิส้มอำลำคักนะพี่น้องเอ้ย รับรองว่าแซ่บ ยอดบักขามอ่อนฝนตกมันสิบ่ท้องเสียบ่เนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เฮาต้มสุกครับผม บ่ต้องเอาหลายครับ เอาพอสมอำลำ เคล็ดลับได้ครับนี่ ต้มแบบบ้านๆ และก็บ้านๆที่สุดเลย บ่ต้องใส่เกลือเทศแล้วครับ ขามอ่อนทั้งเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ พอแล้ว ตอนนี้กำลังสิสุกครับ ส่วนใบมะขามอ่อนนี่สิใส่ตอนท้ายครับ ใส่เลยตอนนี้บ่ได้ครับ มันสิส้มโพดไอ้น้อง ปรุงรสครับพี่น้อง อันดับแรกก็มีก็ผงปรุงรสใช่ไหม
ผงปรุงรส ตาอะไรก็ได้
ตาอะไรก็ดีนะครับ ผงปรุงรสตาอะไรก็รสดีหมดไปหมดเลย ใส่ครับ ใส่ปลาร้าอะไรก็ได้ เราจะปรุงแบบอีสานบ้านเฮานะครับ
ใส่ปลาร้าแม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำ อย่าลืมไปซื้อนะครับ ได้ที่ TikTok นะครับ ครูอ้อนะครับ แม่บุญล้ำ ปลาร้านัว เอาเลยครับ แซ่บคือเก่า เกลือได้ขาดบ่ได้เด้เกลือ ถ้าขาดความนัวจากเกลือแล้วสภาพเลย เดี๋ยวเราจะใส่ยอดมะขามเด้อพี่น้องเด้อ ทีแรกว่าสิบีบมะนาว เอาลงไปเบิดเลย เกลือนัวที่สุด บุ้ม อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ขาดผงชูรสบ้าง
ขาดผงนัว
นัว
ใส่ผงปรุงรสไปแล้ว ตอนนี้ก็ใส่
ใส่ผงนัว ใส่แบบทุกเบิดคู่ผงมาเลย มันต้องแซ่บ มืดจักหน่อยก็กราบขออภัยเลยครับพี่น้องเด้อ เอาขึ้นหลาย <laughs> เอารถ โอ้ มันบวงหน่อย มันถ่ายไก่ซื้อๆ เอารถ เอารถ โอ้ย ตกใจเบิด นึกว่าบวงไง บวงหน่อยๆ ซื้อพี่น้อง โอเค อร่อยแน่ๆครับ ต้มยำปลาทราย ต้มแบบบ้านๆ ท้องทุ่งนาเด้อครับเด้อ ไปหาบ่ได้ดอก เคือย่ำเฮาอยู่ไฮ่อยู่นา คักแท้กันนี่นะครับ ใบมะขามอ่อนน้อย เอาลงไปบัดนี้ใบมะขามอ่อน
ชิมก่อน
เพราะว่าชิมมันก็บ่แซ่บนะ บ่มีใบมะขามอ่อน มันก็บ่อร่อยเด้ เป็นไง
เกือบแซ่บ
ไว้ ใส่สารส้มเข้าไปอีก ปุ๊บ เอาพริกทุบลงไป นี่พริกสดนะ ทุบๆ ให้มันแตกๆ เอาอีก จะได้คะแนนบ่ได้เผื่อลูก เอาเผื่อลูกบ่ล่ะ
เผื่ออยู่
ถ้าเผื่อก็เอา
เผื่อเด็กน้อย เผื่อเด็ก
นะครับ บึบลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป เผื่อเด็กน้อยครับ เอาซ้ำนี้ละ เดี๋ยวผู้ใหญ่จึงจ้ำแจ่ว ผมสิซิมเด้อไอ้น้องเด้อ บัดนี้มันต้อง โอ้โห คือบ่มีเนื้อมาซิมเนี่ย <laughs> เฮ็ดได้จักซิมแล้วเนี่ย อยากกินฮ้อนๆ บัดเป่าเฮ็ดหยัง เป่าซะก่อนแล้วมันลวกปาก
เป็นไง
แซ่บ
พอดี
พอดี บีบน้ำบักนาวจักหน่อยก็ได้ พอดี พอดี เนื้อหวานขนาดพี่น้อง ปลามันสดเด้ ตอนผมซื้อเขาเจ้ายำชำแหละใหม่ๆครับ อีกตัวหนึ่งนอนอึ้งลึงอยู่ตัวบางใหญ่ เอาเป็นได โอ้ย ใส่ส้มอยู่ค่อยว่านะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ ได้การ เอาไปเจอกันอยู่พระโตกแล้วครับ
เปียก
ขามเปียกใส่อีกหน่อยก็ได้ ได้บ่บัดนี้
พี่ มะขามเปียกเป็นโหล
เป็นโหล เอาลงไป มันจะอร่อยแล้วนะครับ ใส่ยอดมะขาม เจอมะขามเปียกเข้าไปอีกบัดนี้ โอ้ เขาทันใส่น้ำปลาเลยเนาะ
ใช่ อ้าว ใส่ตรงนี้
ครับผม
โตลงไป
โตลงไป พอเลยครับ น้ำปลาเนี่ยมันน้ำปลาดี ยี่ห้อหยังก็ดีหมดพี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านแม่ครับมื้อนี้พี่น้อง เพราะแม่บ่สำบายครับ โอเค ย่าง ครับผม เราย่างลง เรียบร้อยนะครับ ตักใส่ถ้วย ถ้วยบักงามๆ ใบใหญ่ๆ นี่ นี่บ่ นี่เด้นี่ ไปนี่ก็ได้ กรึบ มาโชว์พี่น้องแล้วก็จบแล้วคลิปเฮาคลิปนี้ โชว์พี่โชว์น้องก่อน ครับผม
ใส่น้ำอีกไหม แกงอีก
ใส่จักหน่อยก็ได้ อ่ะ ตัก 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 โอ้ย ขนาดครับผม ปลาทราย ในแค่นั้น อัน เอาตอนท่านมีน้ำเนี่ยเอามาโชว์มวล โอ้ พี่น้อง เนื้อปลาทรายอายทวนๆ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ จะได้กระแสบขนาด เดี๋ยวค่อยไปกินในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ นี่ยาวโพดครับผม ขอบคุณครับ